สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจะมาแนะนำวิธีการทำช่องค้นหานะครับในเว็บแอปของเรานะครับ โดยช่องค้นหานั้นนะครับ สามารถที่จะทำเป็น Dropdown นะครับเลือกได้นะครับ หรือว่าพิมพ์ค้นหานะครับ ข้อมูลที่เราจะค้นหาเนี่ยจาก Dropdown ก็ได้นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างระบบ CRUD ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ากำลังทำคลิปสอนเรื่องนี้อยู่นะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ช่องค้นหาตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น Input นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราอยากทำเป็นระบบ Dropdown ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาเองก็ได้นะครับ เราจะเขียนคำสั่งยังไงนะครับโอเคนะครับ ผมก็จะไปที่โค้ดเดิมนะครับ ซึ่งโค้ดเดิมนะครับ การค้นหามีแค่นี้นะครับอ่าโอ้โทษทีนะครับ ค้นหานะครับเนี่ยมีแค่นี้นะครับนี่ input เนี่ยนะครับตรง input เนี่ยนะบรรทัดนี้นะครับ เดิมคือ input id เท่ากับ id type เท่ากับ text นะครับ placeholder เท่ากับกรอก id นะครับ ทีนี้นะครับถ้าผมจะเปลี่ยนนะครับ ผมก็จะต้องเปลี่ยนจาก type เท่ากับ text นะครับ เป็น type เท่ากับ search นะครับ s e a r c h อ่าเปลี่ยนจากคำว่า type เท่ากับ text นะครับ เป็น type เท่ากับ search นะครับ id ก็จะเป็นคำว่า id เหมือนเดิมนะครับ ในระบบนี้นะครับให้เป็น id นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงคำว่า placeholder นะนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนนะครับคำว่ากรอก id นะครับ เป็นค้นหานะครับ ค้นหานะเป็นค้นหา id นะครับ หรือค้นหาเฉยๆก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้นะครับ เมื่อเราทำเป็น type search แล้วนี่นะครับจะเคาะ enter ตรงนี้ลงมานะครับ และเราก็จะมาเพิ่มนะครับเพิ่มต่อจากนี้ก็ได้นะครับ ต่อจาก placeholder นี้ก็ได้นะครับ เพิ่มคำว่า list นะครับเข้าไป list นะครับ list แบบนี้นะครับ มีค่าเท่ากับนะฮะผมก็จะให้เป็นแบบ list นะครับ ให้ list มีค่าเท่ากับ list นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนเคอร์เซอร์ลงมาแบบนี้นะครับ จากนั้นพิมพ์แท็กนะครับ data list นะครับ แบบนี้นะครับ ให้ data list นะครับ id นะครับ มีค่าเท่ากับ list นะครับ เนี่ยเรากำหนด list ตัวนี้นะครับ สีแดงๆเนี่ยนะครับ เราก็ให้ data list มี id เท่ากับสีแดงๆตัวนี้นะครับ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นก็ปิดแท็กครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ slash นะครับ data list นะครับ แบบนี้นะครับ กำหนดขึ้นมาเป็น data list นะครับ ทีนี้นะครับเอาเคอร์เซอร์มาไว้ตรงกลางเคาะ enter ลงไปนะครับ ใน data list นี้นะครับ เราก็ใส่เป็น option นะครับ พิมพ์แท็กขึ้นมาก่อนนะครับ พิมพ์แท็กขึ้นมาก่อน แล้วพิมพ์คำว่า option นะครับ เนี่ย option แบบนี้นะครับ แล้วก็ slash option นะครับ ใน option นี้นะครับเราจะให้มีข้อมูลที่จะค้นหานะครับ เป็นข้อความว่าอะไรนะครับ เช่นผมจะให้ค้นหาเป็นนะครับ ไอ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับใน option ข้างหน้านี้นะครับ เราก็ใส่ value เข้าไปนะครับ option value นะครับ มีค่าเท่ากับ ไอ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ค่า value นี้นะครับจะเป็นค่าที่ถูกนำไปใช้งานนะครับ ส่วนตัวหนังสือสีดำนี้คือ ข้อความที่มองเห็นตอนที่มันเป็น list เลื่อนลงมานะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ copy ทั้งบรรทัดนี้เลยครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V นะครับ เราจะเอากี่ค่านะครับ เราก็ใส่ list รายการลงไปนะครับอ่ะสมมติว่านะครับผมจะเป็น สอง สาม นะครับ สี่ ห้า นะครับ หก ฝั่งนี้ก็เป็น สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคนะครับ จะเป็นซ้ายขวาแบบนี้ option นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกครับ อ่า พอบันทึกเสร็จเดี๋ยวเรามาดูผลงานนะครับว่ามาดูผลลัพธ์กันนะครับ กดปุ่ม refresh ครับ อ่าโอเคเห็นไหมครับ ตอนนี้ค้นหานะครับ พอเราเอามาชี้ปั๊บเห็นไหมครับ มันจะมีสามเหลี่ยมชี้ลงแบบนี้นะครับ ถ้าเราคลิกนะครับ มันก็จะมีนะครับ list ที่เราจะเลือกค้นหาคลี่ลงมานะครับ หรือนะครับเราจะใช้วิธีการคลิกลงไปแล้วพิมพ์เห็นไหมครับ มันจะมีเคอร์เซอร์กระพริบตรงนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ลงไปได้ เช่นเราอยากค้นหา ไอ ดี นะครับ ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ มันก็จะกรองมาเฉพาะ ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ แบบนี้ นะครับ มันก็จะฟิลเตอร์มาเฉพาะ ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ แล้วเราก็กดค้นหาได้เลยนะครับ พอค้นหาข้อมูลเจอ มันก็เอาข้อมูลขึ้นมาโชว์แบบนี้นะครับ หรือนะครับเราจะนะครับคลิกนะครับ แล้วก็ไปเลือกเอาเลยก็ได้นะครับ เช่นอยากไปค้นหา ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ แบบนี้นะครับ มันก็เอา ไอ ดี ของ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขึ้นมาโชว์นะครับ หรือนะครับเราพิมพ์ค้นหา ไอ ดี นะครับ ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ มันก็จะกรองมาเฉพาะ ศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็คลิกนะครับ แล้วก็กดค้นหา นะครับ อันนี้ก็จะโชว์ข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีข้อมูลเยอะๆนะครับ ข้อมูลถ้ามีข้อมูลเยอะๆนะครับ และเราต้องการนะครับจะค้นหาโดยการพิมพ์นะครับ ตัว list ตัวนั้นเพื่อให้มันมาโชว์ในช่องค้นหาแล้วก็ค่อยกดค้นหานะครับ เราก็ใช้วิธีนี้เลยนะครับ ซึ่งมีคำสั่งนิดเดียวเองนะครับ ก็คือ เพิ่ม type เป็น search นะครับ หลักการคือเพิ่ม type เป็น search นะครับ แล้วก็สร้าง list ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ใช้ data list เนี่ยนะครับ ครอบ option value แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำระบบค้นหานะครับ สามารถพิมพ์ค้นหาได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เทคนิคนี้นางหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ